จังหวัดตราดค่ะก่อนที่จะเดินทางเข้าหมู่เกาะทะเลนะคะก็มีการเตรียมจุดนะคะถึงสี่จุดด้วยกันเพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามนะคะเพื่อเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมจุดคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า บริเวณจุดคัดกรองท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติซึ่งก็เป็นการบูรณาการกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจสาธารณสุขอสมตลอดจนผู้นำชุมชนนะคะที่ได้ร่วมกันปฏิบัติงานเพื่อรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวจากพื้นที่ต่างๆนะคะที่จะเดินทางเข้ามาในช่วงวันหยุดยาวนี้สำหรับจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ทั้ง สี่ จุดที่จังหวัดตราดได้มีการตั้งเอาไว้ก็คือที่บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตำบลอ่าวใหญ่รองรับการเดินทางสู่เกาะกูดบริเวณสะพานท่าเรือท่าเทียบเรืออนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างตำบลแหลมงอบก็จะรองรับการเดินทางที่จะมุ่งหน้าไปสู่เกาะหมากบริเวณท่าเทียบเรือเซ็นเตอร์พอยต์เฟอร์รี่และบริเวณท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาตินะคะก็จะรองรับการเดินทางไปที่เกาะช้างท่านผู้ว่าท่านกล่าวค่ะว่าประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่จังหวัดตราดจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะแอสตราเซเนกาหรือว่าไฟเซอร์หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาแล้วหนึ่งเข็มไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน
อืม
หรือจะเป็นการฉีดวัคซีนเชื้อตายก็คืออาจจะเป็นซิโนแวคหรือว่าชิโนฟาร์มต้องสองเข็มนะคะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นแบบไขว้ที่ฉีดกันก็คือซิโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาอย่างละเข็มมาแล้วหรือจะยืนยันผลการตรวจนะคะที่แพทย์ตรวจให้ด้วยวิธีการ เอ ที เค ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือจะใช้วิธีการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตรงนี้คุณผู้ชมต้องต้องเข้าใจด้วยนะคะอันนี้ใช้สองอย่างแล้วทั้ง
ครับ
เอ ที เค เอ ที เค แล้วก็ พี ซี อาร์
อืม
ส่วนกรณีเด็กนะคะอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเนี่ยจะยึดผู้ปกครองที่พาไปด้วยเป็นหลัก
อ๋อ
ถ้าฉีดแล้วหรือว่าใบรับรองการฉีดหรือว่าการตรวจแล้วก็จะให้เข้าได้ถือว่าเป็นการยึดผู้ปกครองเป็นหลักส่วนกรณีที่ผู้เคยติดโควิดมาแล้วตรงนี้จะต้องใช้เอกสารในการรับรองการติดเชื้อโดยรักษาหายแล้วไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันมีระยะเวลาในแต่ละอย่างนะคะไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันค่ะ
สำหรับกลุ่มคนที่มาจากนอกพื้นที่เพื่อเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตราดสำคัญที่สุดคือ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ แล้วก็การเข้ามานะครับในพื้นที่ คนที่จะถูกคัดกรองอย่างนี้จริงๆก็คือคนมาพำนักเช่นมาเช่าโรงแรม นะครับถ้าถ้ามีหลักฐานท่านก็เช็คอินไม่ได้ นะครับหรือคนที่มาอยู่อาศัยอย่างเงี้ยถ้าไม่มีหลักฐานก็จะไม่มีที่พักอาศัย ส่วนคนที่มาเช้าเย็นกลับเนี่ยถ้าไม่ได้พักอะไรก็ไม่มีใครตรวจท่านนะครับท่านก็สามารถไปเช้าเย็นกลับได้เว้นแต่จะไปใช้ในกิจกรรมห้องอาหารหรือสถานที่ต่างๆที่เขาตรวจ เราบังคับว่าถ้าไปใช้เราขอตรวจดูนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับบริการจากสถานที่ประกอบการแห่งนั้นเป็นต้นครับ